ก็สวัสดีทุกคนด้วยฮะ วันนี้เราจะมารีวิวเราจะมาดูนี่ ก็ผู้ติดตามผม101แล้วฮะวู้ซึ่งผมได้โพสต์ลงไปในชุมชนฮะว่าเราจะทำ Q&A ผู้ติดตาม101ใครที่มีคำถามสนใจเข้ามาได้เลยฮะก็ส่วน
ใช่ ก็ไอ้รูปที่โพสต์ไปคือผมวาดให้นะครับผม
นะฮะ คือ ถ้าคุณจะพิมพ์มาเป็นอังกฤษก็ได้ ภาษาไทยก็ได้ ส่วนภาษาไทยผมจะให้เพื่อนผมอ่านแล้วกันนะถ้าเพื่อนผมอ่านแล้วผมเข้าใจผมก็จะตอบฮะ
ใช่
ส่วนอังกฤษผมจะอ่านเองฮะ เพราะว่าผมถนัดอังกฤษสุด ส่วน
อังกฤษ
นะ ส่วนเรื่อง
กูถนัดภาษาเอเลี่ยนมากกว่า
ภาษาเอเลี่ยนกวด คือภาษาเอเลี่ยนมันแบบแปลกดี มันแปลกเกินไปอ่ะ ใครมีคำถามก็ถามมาได้ฮะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฮะ ขอบคุณครับ